วันที่ถูกหวย 30 ล้าน กลายเป็นวันที่ครอบครัวพังทลาย พี่น้อยอายุ 48 แม่ค้าขายอาหารตามสั่งหน้าปากซอย เลี้ยงลูกสามคนด้วยน้ำพักน้ำแรง วันนั้นเธอซื้อหวยใบเดียวจากเงินทอนลูกค้า เลขที่ซื้อคือวันเกิดแม่ที่เพิ่งเสียไปเมื่อปีที่แล้ว ตอนประกาศผล พี่น้อยแทบหัวใจวาย ถูกรางวัลที่ 1 30 ล้าน เธอโทรบอกสามีที่ทำงานรับจ้างก่อสร้าง พี่ เราถูกหวย 30 ล้าน ข่าวแพร่เร็วเหมือนไฟไหม้ ญาติที่ไม่ติดต่อกันนานปีโผล่มาทันที พี่ชายที่ไม่เคยมาเยี่ยม มาถึงบ้านเช้าวันรุ่งขึ้น น้องน้อย พี่ติดหนี้หนักเลย ขอยืมสัก 5 ล้าน น้องสาวโทรมา พี่คะ ลูกฉันจะเรียนหมอ ขอสัก 3 ล้านได้ไหม ลูกพี่ลูกน้องที่เคยดูถูก ตอนนี้มาหวานเจี๊ยบ ป้าน้อยใจดีที่สุด ช่วยหนูหน่อยนะคะ พี่น้อยเครียด แต่ที่ช็อกที่สุดคือ สามีเอาสลากหวยไปแอบขึ้นเงินคนเดียว วันที่รู้ความจริง พี่น้อยเกือบเป็นลม เพื่อนบ้านมาบอก เห็นสามีเธอไปธนาคารกับผู้หญิงคนหนึ่ง พี่น้อยรีบไปธนาคาร พบว่าสามีถอนเงินไปแล้ว 25 ล้าน คุณพี่บอกว่าจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดกับแฟนใหม่ พนักงานธนาคารเห็นใจ แอบกระซิบ แต่คุณโชคดีนะคะ ที่ไม่ได้แต่งงานจดทะเบียน เงินที่เหลือ 5 ล้านยังอยู่ในชื่อคุณ พี่น้อยรีบถอนเงินที่เหลือทันที แต่ญาติพี่น้องรุมกันมาด่า เห็นแก่ตัว มีเงินเยอะขนาดนี้ไม่แบ่งญาติ คนอกตัญญูลืมพี่น้องที่เคยช่วยเหลือ พี่น้อยตัดสินใจขายบ้าน ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดกับลูก เอาเงินที่เหลือไปซื้อที่ดิน สร้างรีสอร์ทเล็กๆ ส่วนสามีโดนแฟนใหม่หลอกเอาเงินหนีหายไป 15 ล้าน เหลือแค่ 10 ล้าน ใช้ผลาญจนหมด กลับมาขอคืนดี น้อย พี่โดนหลอก กลับมาอยู่ด้วยกันนะ พี่น้อยส่ายหน้า เงินซื้อความสุขได้ แต่ซื้อคนที่จะอยู่เวลาเราไม่มีเงินไม่ได้ ปัจจุบันรีสอร์ทของพี่น้อยเป็นที่นิยม ญาติที่เคยด่าไม่กล้ามาขอความช่วยเหลืออีก หวยให้เงิน แต่ยังให้บทเรียนชีวิตด้วย ถ้าคุณโชคดีมีเงินก้อน อย่าบอกใคร เพราะเงินทำให้เห็นหน้ากากคนได้ชัดที่สุด